ครับ สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนวันนี้นะครับ อาจารย์จะมาแนะนำการลง Anaconda เอ่อ Spyder นะครับ ก็ให้เราไปที่ Google นะครับ แล้วก็search คำว่า Anaconda อ่า Python นะครับ นี่นะครับ search เข้าไปเลยนะครับ ก็พิมพ์แล้วก็จะได้ตัวนี้มานะครับ ต่อมาเราเข้าไปเลยที่เว็บไซต์นะครับ Spyder เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของ Anaconda นะครับ ก็ลองลงดู อันนี้สำหรับ Windows นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ดาวน์โหลดเลยเนาะว่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ install ก็มีหลายอันนะครับ ใช้เวอร์ชันไหน อาจารย์จะดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ หกสิบสี่ บิตนะครับ Mac ก็ใช้ได้นะครับ ก็เลือกให้ถูกต้องกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อ่ะ ลองดาวน์โหลดเลย สี่ร้อย กว่าเมกเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ตึดตึดตึดห้าสิบ วินะครับ ก็เดี๋ยวจะลอง install เลยนะครับ แล้วแล้วแล้วยังไงต่อนะครับ อ่า ก็เร็วอยู่นะ สามสิบ วิของอาจารย์นะครับ อินเทอร์เน็ตก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนักศึกษานะครับ ว่าจะเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ลองเช็คดู ในวิชาคอมคอมโปรเนี่ย เราอาจจะใช้ Spyder นะครับ ที่เรา install ที่คอมพิวเตอร์นะครับ หรือเป็น Colab นะครับ Colab ก็เป็นของ Google นะครับ อันนั้นก็จะรันออนไลน์นะครับ โค้ดเนี่ยเราใช้อันเดียวกันนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยการรันบนคอมพิวเตอร์ก็จะสะดวกกว่า หรือบางครั้งการรันบนออนไลน์ก็จะสะดวกกว่านะครับ อาจจะต้องเอ่อใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ อ่าเหลือหนึ่งวิแล้วนะครับ ก็ install ก็ง่ายๆเนาะ ดาวน์โหลดเสร็จก็ install ปึ๊บนะครับ เสร็จยัง เสร็จแล้วนะครับ ก็ install นะครับทีนี้ กดไปยัง โอเค กดใหม่นะครับกำลังเปิด อ่ะ ลองดูนะครับ ก็อยู่ที่ความเร็วของเรานะครับ ก็จะลงแล้วนะครับ ก็กด next นะครับ อ่านนิดนึงก็ได้นะครับ กด next แล้วอะไรอีก โอเค นี่ cancel ไปนะครับ อันนี้ก็คือเมื่อกี้เรารีบนะครับ อันนี้ก็ agree นะครับไป all user เลยก็ได้นะครับ โอเค ต่อนะครับ ก็อนุญาตมันทุกอย่างนั่นแหละนะครับ เอาไว้ที่ drive C นะครับ ก็กดไปนะครับ อันนี้ด้วยก็ได้นะครับ not recommend อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องเอานะครับ ไป ต่อ ปึ๊บ รวดเร็วมากเลยนะครับ คอมพิวเตอร์เรา เดี๋ยวเราจะลองเปิดใช้งานดู แล้วก็ลองปริ้นดูนะครับ นักศึกษาอาจจะ ลองทำตามอาจารย์นะครับ พิมพ์พิมพ์ พิมพ์คำสั่งตามอาจารย์นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ต่อมานะครับ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ ลองเช็คดูนะครับ ความเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับ ความเร็วของคอมพิวเตอร์เรานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เร็วมากนะครับ ก็ ตอนนี้เราผ่านไปแล้วสามนาทีกว่านะครับ แต่เราก็เริ่มจาก จุดเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ในวิชานี้นะครับ อาจารย์จะ ถ้า ถ้าพวกเราสงสัยก็ลองเอาโค้ดเนี่ย ไปรันดูนะครับ ที่ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ อาจจะทดสอบดูนะครับ ไม่ยากนะครับ เราเราเราเน้นกระบวนการคิดมากกว่านะครับ วิชานี้นะครับ เราเน้นกระบวนการคิดมากกว่าในสาขา วิศวกรรมนะครับ ไม่ไม่จำเป็นเฉพาะวิศวกรรมเคมีนะครับ วิศวกรรมด้านอื่นๆ ก็ใช้ programming เหมือนกันนะครับ เคมีเองก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ ใช้นะครับ ก็เดี๋ยวรอไปสักพักหนึ่งนะครับ อืม setup อยู่นะครับตอนนี้ อืม โอเค ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิชาเราพวกเราก็ อีเมลมาหาอาจารย์ได้นะครับ อาจารย์ก็จะพยายามตอบนะครับ พยายามเขียนอีเมลให้ถูกต้องนะครับ กดไป อันนี้นะครับ Anaconda Spyder นะครับ ก็ยังลงอยู่เนาะ ไปเรื่อยๆนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวเรา pause ก่อนดีกว่า โอเค มันก็จะขึ้นที่ next แล้วนะครับ next ก็ว่ากันไปนะครับ next อีกนะครับ เอ่อ ก็พวกนี้ก็จะสอนเรานะครับ ตอนนี้เป็น Anaconda สาม นะครับ หกสิบสี่ บิต finish แล้วนะครับ ก็ขึ้นพวกนี้มานะครับ อ่า ต่อมานะครับ อันนี้ของอาจารย์เป็น Windows สิบเอ็ด แล้วนะครับ น่าจะลงไปแล้วเนาะ ก็ลงไปแล้วละนะครับ มันก็จะบอกไหม ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน แล้วลอง search ดูก็ได้นี่คือ Anaconda นะครับ ก็จะมี Spyder โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ ปกติเราก็จะเข้าได้สองแบบนะครับ เข้าด้วยวิธีนี้หรือวิธีนี้ อาจารย์จะเปิด Spyder เลยแล้วกัน นะครับ Spyder เนี่ยเราก็อาจจะต้อง สร้างเอ่อ สร้างอะไร สร้างโปรเจกต์อะไรเงี้ยนะครับที่ที่เกี่ยวข้อง จะได้สร้างให้อย่างอย่างถูกต้องนะครับ ปิดไปก่อนเลยนะครับ เนี่ยนะครับปกติเวลาเราทำเนี่ย เราก็จะสร้างโปรเจกต์ก่อนนะครับ new project นะครับ เอาไปไว้ใน Drive ที่เราใช้งานนะครับปกติ ก็จะเป็น Drive ที่เราใช้งานนะครับลองเช็คดูก่อน Drive ไหนดีนะครับ อ่า this พี ซี this พี ซี มี Drive D ปกติก็จะมี Drive D แบบนี้นะครับ เราอาจจะสร้าง ตัวนี้เป็น รหัสนักศึกษาของเรานะครับหกสามอะไรเงี้ยนะครับ ใน Drive D เนาะแล้วก็ โอเค select folder นี้นะครับ ก็จะมีงานที่เกี่ยวข้องและโปรเจกต์ก็ อ่า test หนึ่งอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ test ก็ได้นะครับ create เป็นโปรเจกต์ตัวนี้ ปุ๊บก็จะมีชื่อโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ทำงานที่ สิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็มาดูตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นคอมเมนต์เนาะอ่ะโปรแกรมแรกก็คือ print print p r i n t นะครับพิมพ์ให้ถูกนะครับ อาจารย์พิมพ์มือเดียวนะครับ print อะไรดีนะครับ print เอ่อ hello อ่ะลองเล่นดูนะครับ hello world v o r l d นะครับ hello world ปกติคอมพิวเตอร์ก็จะเริ่มตัวนี้นะครับ แล้วเราก็อย่าลืม save นะครับ save as นะครับ save as ไว้ที่ไหน ไว้ที่โฟลเดอร์ของเราเมื่อสักครู่เนาะที่เราทำเอ่อ ได้ดีนะครับ this พี ซี แล้วก็ได้ดี แล้วก็ตัวนี้หกสามนะครับ อ่าโอเค เป็น lab หนึ่งก็ได้นะครับ save นะครับ แล้วก็ลองกด run ดูนะครับ ผลการรันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ lab หนึ่ง py นี่นะครับ นี่คือผลการรัน มันก็จะพิมพ์ hello world แบบนี้ออกมานะครับ หรือเราจะเปลี่ยนเป็น hello อย่างอื่นก็ได้นะครับ hello ชื่อเราอย่างเงี้ยครับ T I N G นะครับ ก็ลองกดรันดูปุ๊บนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมาเห็นนะครับ โอเค ก็ลองไปรันดูนะครับ ตั้งแต่ลงโปรแกรมเลยเนาะ อาจารย์ไม่ได้ตัดคลิปออกนะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ ว่าพวกเราทำได้ไหมนะครับ ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ